วันนี้ จะให้ดูบรรยากาศ ภายนอกนะคะ อันนี้ต้น แอปเปิล ตัวนี้ก็จะขาวโพลนมากเลย ส่วนนี้ก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้ <laughs> ต้นไม้กลายเป็นหิมะหมดแล้ว หูหนามากอะ ดูสิ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ อืม ดูแมวของเรา อืม กำลังซนเลยแหละ เซปโป นี่มา เร็ว เซปโป นางชอบ วิ่งเล่น ตรงหิมะ โห หิมะแบบสูงมาก ยิ่งเดินออกมา ตรงบริเวณ ด้านนอก ฮะ พื้นที่บริเวณด้านนอกก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะทุกที่เลยนะคะ โซนตรงนี้เราก็จะ เอาไว้ ตีแบด <laughs> แต่ตอนนี้ มีหิมะเต็มไปหมดแล้ว เซปโป เซปโปมานี่เร็ว เซปโป ทำอะไรอ่ะ มานี่มา เร็ว นี่มาแล้ว โอ้ มาดูตรงนี้ นี่นะคะ ดูนี่ ท่อน้ำนะคะ ดูมันแข็งอ่ะ ดูสิ โอ้ หักกินได้เลย <laughs> อืม ดู ดูสิคะ อันนี้ คือเมื่อหลายวันก่อนมันอากาศประมาณติดลบยี่สิบสี่เนาะ แล้วทีนี้ว่า มัน แข็งมาก คือเก่าอากาศโหดมากอะ มาสองวันก่อน ออกไปข้างนอกนี่คือแบบ ไม่ไหวอะความรู้สึกเหมือนกับเราโดนไฟช็อตอะ เหมือนโดนน้ำร้อนลวกอะความรู้สึกงั้นเลยอะ อ่า อันนี้ก็โต๊ะตรงช่วงระเบียงด้านนอกเนาะ ที่เอาไว้ปิ้งย่าง <laughs> หมูย่างกระทะ อันนี้บ้านพักค่ะ เอาไว้ไปนั่งเล่นตอนช่วงหน้าร้อนเนาะ อันนี้ก็ปิดไว้หมดละ ไม่ให้หิมะเข้าไป เดี๋ยว เดี๋ยวพอเข้าหน้าร้อนนี่เราจะทำความสะอาด มานอนตรงโซนเนี้ย ได้ สบายลม โกรกพัดเย็นสบายค่ะ โอ้โห ดูท่าจะแบบ สนุกสนานมากเลย ตัวนั้น <laughs> ทำไรอ่ะ เซฟปอทำไร ทำไรฮะ ทำไรเหรอ นางมีความสุขมากค่ะ อันนั้นก็จะคว้างไปถึงระเบียงด้านนอกเลยนะ กว้างมาก เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆด้วย ว่าเป็นยังไงโหแต่หิมะเยอะมากอะดูสิ มาดูกัน บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เขาชอบเล่นแบบนั้นอะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ เห็นไหมอะไร โอ้ อันนี้บรรยากาศบริเวณภายนอกนะคะ บริเวณภายนอก อันนี้ โอ้โห หิมะสูงมากค่ะ ดูสิ คือ เนี่ย คือจมอ่ะ ก็คือแบบ ดูสิคะ <laughs> อันนี้ต้องหลังบ้านค่ะ ระเบียงด้านหลังบ้าน รอบๆบ้านก็เป็นระเบียงที่กว้างมาก ส่วนทางเข้า รถนะคะ อันนี้กุหลาบที่ปลูกไว้ เพิ่งจะปลูกปีที่แล้วนะ เริ่มปลูก แต่ว่าออกดอกสวยมากค่ะ แต่นี้ว่าสงสัย คุณแฟนคงจะลืม ต้องตัดตอนกิ่งหน่อย แล้วก็เอาผ้าคลุม แต่สงสัยจะลืมทำอ่ะ เดี๋ยวดูนะว่ามันจะโตไหม ช่วงหน้าร้อนเนี่ย มันจะออกเป็นแบบไหน เออเออ อันนี้ เรา ทำปลาเอาไว้นะคะ ทำปลา สามรสเอาไว้ เนี่ยค่ะ นี้เลย เอาไว้กินหน้าหนาว แต่ว่าตากข้างนอกก็ดี เพราะว่าไม่มีแมลง แล้วก็แบคทีเรียก็ตายหมด และแห้งเร็วด้วย ดีมากค่ะ เรายังเหลือปลาอยู่ เราก็เลยเอามาทำสามรสซะเลย เนี่ยค่ะ ดูเลย <laughs> นางคงมีความสุขมากเลยค่ะ วิ่งซะ อันนี้บริเวณหน้าบ้านนะคะ ทางด้านเข้าที่รถเข้ามา โซนนี้ ตอนนี้จะต้องเอารถมาไถ หิมะออก รถยนต์จะได้เข้าได้ นางคงมีความสุขมากเลย อันนี้ก็ต้นไม้นะคะ เนี่ยสังเกตไหมว่าต้นไม้เนี่ย เวลามันโดนหิมะมันจะสวยมากเลย ดูสิเพื่อนๆ อันนี้มันจะเป็นบ้านติดกันเนาะ แต่ว่าเขาจะใช้รั้วเป็น เป็นไม้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยกั้นกัน แต่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีใบออกนะคะ อันนี้ก็ดูสวยนะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย มาดูกันว่ามีอะไร นะคะ อันนี้ก็คือ บ้านปลูก ผักของเรา อันนี้ก็เป็นหิมะหมดแล้ว เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะมาปลูกต้นหอม อืม เราต้องมาทำความสะอาดกันใหม่ รอหิมะ รอให้เข้าหน้าหนาวก่อน เฮ้ย อันนั้นจะเป็นต้น นะ ดูสิ บริเวณดูขาวไปหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหนาว หนาวจริงๆ แต่ไม่ได้ออกมาทำวิดีโอได้เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ลบแปด ลบเจ็ด อะไรเงี้ย แต่ถ้าลบยี่สิบเนี่ยไม่ออกมาแน่นอนนะคะ เพราะว่ามานั่งถือไม่ไหวเนี่ย มือแข็ง เฮ้ย อันนี้อะไร อ้าว แมวไปไหนแล้วล่ะ นี่นะคะ ก็ คือหน้าหนาวของประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มาดูถ้าฝนมันตกก็จะหิมะก็จะละลาย ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไม่ไหวละ เดี๋ยวจะเข้าไปอุ่น อุ่น อุ่นร่างกายภายในบ้านก่อน มือเย็นมากตอนนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามวิดีโอถัดไปนะคะ เราจะมีอะไรเยอะแยะวันนี้เลย <laughs> บ๊ายบาย